เขาบ่ได้หาเอา
มาสรง ผ้ามาสรงกระดูกอยู
กระปูดนั่นเด้กระปูดอันไม้
่ อยู่ป่าช้าเนาะ
นี่แหละครับกระปูดอันนี้ นี่นี่ อยู่ในกกซี่เลยซะ นี่นี่นี่
เพราะว่าคนสมัยก่อนน่ะเพิ่นสิบ่ได้เอากระดูกเข้าธาตุ
เขาจะหาขายโลหนึ่ง โลหนึ่งนะ
เพิ่นสิเอากระดูกไว้อยู่ป่าช้า ก็คือจะฝังไว้ถ้าถ้าว่าเผาในไสก็ขุดขุมฝังไว้อยู่บ่อนนั้น
โลหนึ่งชาวพัน
จะเป็นหลักแต่ก่อน อยู่ในไส
ปลาบูโบไปลูก เอออัน
ข้าวกันแต่ว่าบ่ได้เข้าเลยนะ
ปูแดนหนึ่ง เพื่อปลาปูปูปลาปูตัวนี้
ผ้าอีพ่อลืมบ่หั้นเด้เอาเมือแล้วบ่
อาจารย์เออ แม่เราหมดช่องครบแกเอาไว้ อ้าวหมดช่องครบ เอามาแกเอา
อย่ามาป้งไว้พี่แล้ว
เออตั้งอันนี้แล้วกะ
ไม่ใช่บ่อนชุ่มหญ้านะ
กูได้ปลาบุกกับปลานู
ป้งไว้
ของย่าเฒ่าบ่ตัวนี้นะ
หญ้าเท้าปูเท้า
คุณลูกรถล้านบ่สู้
คือบ่ขุดเมือ บ่หยัง
ได้บ่เราอยากอยู่พี่
เออ เราบอกว่าเราอยากอยู่
คันเราอยากเมื่อเราก็บอกเฮารถแล้วบ่ได้ยาก
เอาเรียกมือเด็ดขาด
บ่ว่าคันเราอยากเมื่อเราก็บอกเฮาสิยากตายไปซั่น
อืม
อืม
บอกร้านผู้หนึ่งก็ได้แล้วบอกสามโตสี่โตผู้
เอาเด้ออีพ่ออีแม่บัดทุกคู่ทุกคนดีเด้อได้อันนี้มาต้อนเด้อนี่
น้ำ
น้ำดีโดแดลานชาวลานเพอนี่
กิโล
หน่อไม้อะไรว่าเพื่อขนมพอไหวเอามา
เอาเดี๋ยวมาแล้วมาต้อนมาผ้า
ฮะ
ขนมพอไหวเอามา
อืม นี่เอา
นี่ดอกกระเจียวเชยมัน
แม่เราเคยกินอยู่ได้
ดูดสิ
อ่ะอ่ะอีแม่นี่
บอกกัน
ดูด
ดูเด้อ เอา
เออ
น้ำไหวน้ำกันนี่บ่ก็พอกะ
เออ
ไหวบนเดียวกันบ่
พอไปแล้วอีไว้เลย น้ำกับใครเพิ่นได้
ใช้เป็นแม่ก็
เอากินแล้วเบิ่งแยงรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแหงคือมันเฮ้ยถึงหายประหยัดลูกขาแล้วเฮ้อ พากันได้มีอยู่ดีมีแหงช่างลูกปุกเงินได้เอาเด้อนี่เด้อมาจีบเด้อแม่
อืม
นี่ อาชีพก็โอ้มันได้ดูได้เนาะ
มัด
มันดีได้ก็ไม่ได้ปลูกเกินนะ นี่เด้อมาจีบแล้วก็ไม่ได้หามยาหนาวแต่ยาชีแห้ว
หญ้าเท้า
นี่ไอ้พ่อนี่
ยายลาลินนมน่ะเด้
เพิ่น
ให้หยาพูดหยา
อ่ะ
ไอ้พ่อเอ้ยนี่เด้อน้ำกับน้ำนี่เด้อคุณรักเราจีบกับน้ำแม่กินน้ำกันแน่แค่น้ำกันเด้อ อ้าวลูกเต้ามาหดมาชงได้นี่
มันมาน้ำรถได้นี่นะ มันมาน้ำรถแต่เครื่อง ของแท้หรือแท้อะไร
อยู่รู้สึก
ที่นี่แหละ มันมาน้ำรถว่ะ
โต
อืม
อ่า
ไป เอามาตั้งมันแม่น้ำนะ
ฟังอาโคสูงได้ไหมเอ
เนี่ยท้าหดก็
้ยอยู่ดีมีแหงอยู่ชุ่มเย็นไปเกิดบนสุขบนทางเด้
ละ ปูมาหดเฮาก็หด
อแต่นี้ต่อไป นะ เอา เอาไปไปมันได้ขอขอส่งได้คันหน้ากะ
โอ้ขอส่งเลยแม่เอ้ย
ขอแม่ให้อยู่ชุ่มเย็น
อ่าพ่อแม่เอ้ยขอหดขอส่งละนี่แหลมนะ
ดีมีแหงได้
เออ
ลูกหลานนะเฮ้อดีได้พอเอ้ยบักลอยตายแล้วมันเจ็บ
อืมแหลมพร้อมครอบครัวทั้งแม่ทั้งลูก
มันทุกผู้ทุกคนลูกหลานนะเฮ้อ
ทั้งลูกไผ่ลูก
ดีมีแหงเฮ้อมันหนึ่งเฮ้อโชคเฮ้อลาบได้บัดนี้นะปีใหม่ปีเมือง
สาวก็ถูกทุกคนทุกคนอยู่ดีไม่แห้งทุกคนหายคอหายเข็น
สบายดีใจ
เลขเด้อยาเอ้
หายพยาธิโรคา
เอ
ย
ให้ทุกคนถึงเลขถึงเบอร์แล้วปักกลุ่มสุ่มเย็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หายคอหายเข็น
้ยพ่อเอ้ ย ได้ดีแห้งไงเลย
ให้มีแต่เงินแต่คำให้อยู่ดีมีแห้ง
แล้วเชิญอันดอกไม้นะ
ละ
ไปแต่งกับป้าบูกับป้านูน้ำกันนี่แหละป้า
เอาตักมาให้แน่
เออผู้ค้านนี่จะอยู่ตรงนี้
เด้อหยาเอ้ยขอหดขอสมขอบุญ
ไปแล้วนะ
เฮ็ดกระดูกกระเดว
ขอคุณแล้ว
ไปแล้ว
ให้เจ้าไปเกิดบอนดีทั้งสุขเป็นสวรรค์สันฟ้าเลยให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง
ป้าหมอไปขวดตัง เฮ้ย
เจ็บ
หมอ
หายพยาธิโรคคาให้มีรวยถูกเลข
เฮ้ยหมอขวดตัง
บ่ไรมึงเอาของหญ้ามีอยู่แล้ว
สามโตสี่โตเลย
เอาเยอะมันเยอะมันกระเติกเยอะมันพวกมันหยุดอยู่ที่ได้เออเป็น
ไม่อยากได้เดี๋ยวอู้งาม
อืมไป
ขวดตัง
น้ำกินเรา
อุเปล่า
เงินมานี่
แต่ก็เฮ็ดบอลดีๆชะเอออย่าให้มัน
นี่ นี่ดี
สุดแห้ง
เด็กน้อยมันยังกระบอมพอดีเลย
ไปไป
โอ้ อาจารย์ก็ว่าเลย
เอาก่อน
เมื่อวานนี้
เชื่อปนูหน่อยดี
มาพอเฮาหน่อย
เป็นพยานแล้วก็
เฮาแนะนำนะ
กกไห้นี่มันนั่น บ่แม่นกกไห้บ่นี่เนาะบ่แม่นเนาะ
เด้อปู่เอ้ยขอหดขอสมขอบุญขอคุณแล้ว เจ้าได้เกิดบนดีทั้งสุขแล้ว ลูกหลานใครอยู่ดีมีแรงเจ็บจะได้ใครอย่างนี้หายพยาธิโรคา
โอ้สลาบ่ ในสายพุ่นบ่
เออ
นี่บาโบปนู เยอะนะเห็นรูปบ้าง
ไม่เที่ยง
นี่ของที่
ประเทศเพิ่นเราคนซื้อนี่ ฮะ
ป้าจีน
เป็นฟ้าเพิ่น
มาได้ใช้หญ้าบัดนี้
นี่
เอามาเชิญนี่ดอกไม้นะมะ
ว่าหญ้าอันนี้ไงยาบัวน่ะ
นั่นน่ะยาบู
เด้
มาเคย
เหลือ
เคยเป็นผู้
พูนพอจะตัวนี้พูนบนตัวนะ
เออโอ้ ดูให้รักกันเลย
เออว่าพื้นไป
พอจะตัวนี้ได้ เฮ็ดรักกันบ่
ไม่ได้ทำ
แล้วมัน มันคือรักแล้ว
เอาหญ้า วัดได้สิพ่อใช่ดอกไม้น่ะ
เนี่ย ถ้า
มาปลูกตัวนี้เดี๋ยวถึงทำบ่บี
น่าได้จี
บ่แล้วบีเอาดอกไม้นะสิบ่พอนะ
อ้าว
เอาไว้
เออ
ก็เล็กตะปูนะเนาะ
บ่เบี้ยวสิเห็น
เล็กตะปูนะ ลายเลย
ๆฮะ
ปลาก็ยังคือเขาบ่เห็นมาฮดกูหรอก
ฮะ ฮะ น่ะ
ไม่ได้แล้ว
เอาตัวแบบ
นี่ไง
เอาไว้
อ้าว
เอาหมอต้องบ่เห็นมาฮดแตงแล้วอ่ะ
เอาเด้อเบิ่งปลาบูกัน
เอาปู
เอาหดเขาก็ได้บุญ
ขอขอทรงเด้อปลาบูเอ้ยนี่ได้น้ำได้
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่า
เอาปลาไข่อย่างนี้
ของใครนี่
นี่เด้ของย่า
จำเอาตัวนี้ดีดี
ผู้น่ะของย่าบัวเอาน่ะ
กินไปเกิดเป็นสุขนั่งเด้อ
ใครตัวนี้น่ะ นี่
ของแม่เจ้า
เอ้ยหนูนะบ่นี่นะ
เขาชงเออดูแลอยู่ดีแห้งด้วยน้องก็
เออ
อยู่ดีแห้งครับพระเจ้าลูกค้าแล้วคือตีก็ดีให้
มาให้ทางจุบ
เอายาไปให้นะไหม
ดีให้เจ้าแล้ว นะเขาได้ เป็นเจ้าเป็นนายคุณคุณเป็นหัวหน้าตาเลยไปกินเวรการ
อ้าว เราไปเฮียนกันวันได้เอได้
เออได้ได้แล้ว
เอ๊ะแล้วไง
ลูกหลานได้ได้จ้า
กินทางไหนดูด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 น้ำหวานน้ำส้มจะหมักกันแหละ
มีแหงเขาลุนละลานอยู่ดีมีแหงทุกผู้ทุกคน
เอาน้ำอันนี้ได้เอากิน
เอา กินได้โยกับน้ำมาตอนเด้อ
อ่าเกิดเป็นดีทั้งสุขเลยนะ
เอา แม่น่ะใครเป็นฉันบ่น้ำมึงโตไปใครฉันบ่
แกงเบิดเลยดิ
กินมีหยังอีเออ สมัยใหม่ได้เดี๋ยวนี้นะห้างมีได้ไปที่สัตว์บ้านเมือง
บอกเลขบอกเบอร์ให้คอยเด้อมื้อแลงนี่นะ
ที่ห้างกับ เองและมีถือเลข
ไม่ได้เงินราย
เด้อครับ
เดี๋ยวนี้นั่น
ขอบคุณเด้อเออเป็นเป็นสุขภาพ
ถ้าพี่ผมมีเงินซื้อทั้ง
เอากิน เย็น
เรื่องเออ
เออได้เดี๋ยวพอแล้ว
เราไปที่ป้าตี
เป็นการที่
ไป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 นานๆนะพ่อตัวนี้ไป
เออ
ไม่ใช่คือตัวมาเฮ็ดนะคือตัวมาเฮ็ดฉลาดเลยนะ
เดี๋ยวอีลาเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮันเด้
กูกูคืนมัน
อันนี้เลยสิ่งที่เฮาเชื่อ
เอ อกระพูดไป
เออ
กระพูดไปนะกะ
ต้องเฮ็ด สองปีมาปีหนึ่งนี่ปีหนึ่ง เขาจะพากันเฮ็ด
เจ้าก็มาชมมาเรียงห้อย
มาคู่ปีแต่ละปีด่าอยู่เลยเลยตรงนี้นะ
น่าคือกันนี่เลย
แล้วก็มาโอปีนี้
หมู่บ่เฮ็ดเฮาก็เฮ็ด
ก็ชมเจอ
เอียด
เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ด
อันนอนกับกกเจ๊กๆมันไม่แต่บอลจูดจ้าเบิดบอก
เอ้า เนี่ยบ่แล้ว
แหลกเจ้าเรายี
กองพรมาแล้วนะบุญ
นี่แล้วนี่นี่กับแม่
ข้าเจ้านั้นข้าเจ้านะ
แม่บอล
นี่แม่นี่
เอาดีหมดแล้วพวกนี้
บ่ ข้าเจ้านะข้าเจ้าจูด
เฮ็ดก็เลยบอกกี้
ฟูฟูฟู
กูกูกู
ฮะ
ยังนะ
ข้าเจ้านะข้าเจ้าจูดอันนั้นไหนข้าเจ้าจูดบ่ได้ซ้ำกันบ้านเฮานะเอาลงบ่อนเดียวกันป่าบ่กว้างๆก็บ่ทาง
เออ
เฮาเราบ่คักแก๊กที่สร้าง
นี่วันนี้บาพอสาวตัวนี้นี่
อันนี้นะคักกันนี่นะ
เออเออตัวนี้แหละตัวเก่านี่แหละ
นี่นี่นี่ค่อยจื้ออยู่นี่
ใช่
นี่นี่นี่
มา
พี่พังนี่
เออ
พี่พังเพิ่นนี่
นี่แล้ว
ยังขาวๆอันนี้คาบกระดูกบ่
เออ ว่าไม่ได้พังเพื่อเซอร์ว่าไม่ได้พังรัก
ที่กระปูกูเป็นป่า
เป็นยังจะบอกเอามาพัง
ถึงว่าแล้วเขาบอกแรมก็มีเฮ็ดพัง
นี่
เอามื้อนั้นคงไผก็ว่าโอ้ยบ่ฟังบ่ฟังก็อย่าละ
ครั้งในพอเห็น เกล็ดกระดูกบ่นี่นะ
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แล้วเขาก็จื้ออยู่นี่
ป้าที่
โอ้โหหาเขาเรากิน
อืมก็แล้วก็ไม่เคยเคยชื่อ
เอิ้นหาก็ฮอดคือกันล่ะ
เด้อพ่อสาวตัวนี้เอ้ยนี่
ตัวไหนแห้งยังใหม่
มาขอหดขอชงมาขอสะทางล่างโซยได
คำพา
้
ลูกหลานมาขอตัวปีใหม่
เออ ลูกหลานนี่เขาไอแลมเลือดตัวนั้นบอกบอกกี่
เอาอีกเลย
อันนี้นะคือสิตายใหม่เขาว่ายังกระดูกยังขาวอยู่
ฮะ
ๆอุแหละ ไปได้ซะ
เขาไม่ได้
อุ้ยอยู่เรา
อ๋อมันพังนะรักแม่นมีแม่นตัวนั้นกับตัวนี้นะ
เอา
คอยชกชัยตัวนั้นบนนั้นนะ
อันนี้มันยังใหม่อยู่ในใต้ออกบ่เฮิงเนี่ยเนี่ยพูดตัวนี้เราตายแต่เฮิงเลย
เนี่ย
เพราะว่าตายใหม่ๆตัวนี้นะ
แพ้วอันนี้นะ แพ้วแพ้วแพ้วทองอันนี้ แพ้วทองอันนี้นะ
เจ้า
ลืมได้
อันนี้ก็แม่น
คือว่าเฮาตั้งอยู่นี่
มันมีเพลอพิยาอยู่ว่างนี่นะมันคือกัน
ในหั่นนะคะกระต่ายบนกระดูกยังขาวอยู่
นี่นะนี่เฮาตั้งนี่คือว่าอยู่ในนี่ พวงมาลาเฮาก็วางอยู่หั่นบ่แม่นตัวนั้น นี่ชื่อกกอันนี้นี่ไปจื้อชื่อกก ต้องแม่นตัวนี้
ตัวหาข้าวกินนะ
อืม เอารถเอารถ
อันนี้แล้วนี่
นี่แหละนี่
ตัวบะ มาห้องกระดูกนี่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 
แม่นแล้วนี่แม่นหมดนี่แถวนี้
นี่ก็มีนางเผากระดูก
มันก็เห็น
นี่เลยกระเบื้องกับกระเบื้องนี่นี่
เออเบิ่ง
แม่นบ่กระเบื้อง
เขียนสื่อรถละพ่อเอ้ย
ได้กระเบื้องคือบ่ชักสีตีกระเบื้องมีแม่น
เอา
ไปนี่ ดูนี่อยู่
สายแอวนี่บ่แม่นบ่สายแอวนี่
อืม แต่กว่าสายเอวนี่บ่จัก
แล้วแล้ว
เนาะ
ที่มันตัวนี้แต่มันคือกันนะ
อ่านี่แหละก็มันมันเฮิง
ตัวนี้แหละมันคือ
แม่นบ่แม่นกะ
ตัวนั้นยังใหม่ๆอยู่นะตัวนั้นน่ะ
มาเด้อพ่อตัวนี้เอ้ยนี่ลูกหลานมาหดกระทงได้ก็แรมได้คอยได้กับข้าวได้เอา เอาขอหดขอทรงขอสะทางล่างช่วยเด้อเอา
ถึงทุกข์
เกิดดีทั้งทุกทั้งสวรรค์ปณิพานเด้อ
เกิดไปแล้วก็ให้มีสุขไปเรื่อยๆส่งบุญส่งคุณเลยทุกข่อยเลยทุกข่อย
เอออยู่ดีมีแหงได้ลูกนะเอออยู่ดีมีแหงก็เติบเพื่อเยอะเด้
กล้องอย่างนี้นะขี่งัวหรือขี่มา
มา
ขี่มาแต่ว่าเราบอกเลขมามาจักซื้อเด้อ
ก็แม่น
เออ
มื้อนี้ทำอะไร
บ่ได้ได้ยาเขาบ่ให้เขาบ่ออกวันที่สิบเก้า
เออเอาไปตีเลย
อ่า
เด็กราวได้
มันก็เฮ็ด
นี่ก็ศาลาปราสาท
นี่หูเพื่อได้นี่
ฮูบึ้งมาเบิ่งนะฮูบึ้งโอ้ น่าก็หมดสำนี้นะพี่น้องสำหรับการมาสงพระเออสง
ว่าบัดพุ่นแหละจื้อ
ลักสกอหรือว่าคุ้มกระดูก พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบใจ บ๊ายบาย